สวัสดีครับ อยู่กับช่องสายฝนครับ โอ้ ไปไปไป เอี่ยวเบาๆ นะพี่เอี่ยว
โอ้ย ลืมดูลูก
โอ้ เลี้ยวไม่ดูลูกเลย
แต่มันก็ไปได้นะ
<laughs> อันนี้เราไปนากัน
มันไม่ยาก เอ้ย มันไม่ง่ายสำหรับเนี่ย ยาวเหมือนกันนะเนี่ย
พี่เอ็ม อันนี้ประมาณกี่เมตรนี่ 12 โอ้ย ลงนาเด้อลูกพี่ ว้า ให้มอไซค์มาพี่ มอไซค์มา เอาไป มอไซค์ไปก่อน ไปเลยครับ โอ้ โอ้ ไปไป ว้าว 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 โอ้โห โอ้โห โอ้โห
งานเกียร์หนึ่งนะเนี่ย
ถ้าโครงมันดีจะขับมันกว่านี้อีก อันนี้โครงมันแก่แล้ว มันก็เลย
มันแก่แล้วเหรอ
เครื่องก็โครงตัวนี้ตั้งแต่คันเก่าแล้ว
โอ้ อันนี้เครื่องนี้ผ่อนเอาเหรอ
ผ่อน
ผ่อนเดือนเท่าไหร่นี่
ไปเอาออกมา 40,000 แล้วก็อีกเดือนหนึ่งก็ไปจ่าย 30,000 แล้วเดือนนี้ก็ไปปิด 6,800 ก็จบ
อ๋อ จบเลย ได้เครื่องนี้มาจบเลยนะนี่ สุดเลย นี่ครับ โอ้ พาไปนา ไปไปไป นี่ไหมพี่ นี่ไหม นี่ไหม นี่นี่นี่พี่เอล นี่นี่นี่ เออ ไปข้างหน้าเลยไป ไป ข้างหน้าดีกว่า โอ้โห ไปแล้วครับ ไป เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ